ฮัลโหลสวัสดีครับ ตอนนี้ก็เหมือนเดิม ปลาดิบ วันนี้ก็เออ อยากลองชิมเนี่ย ไม่เคยลองเลย ปลาดิบอะเคยแล้วเอ้ย อันนี้ส่วนอะไรเนี่ย เอาอันนี้กันดีกว่า
เฮ้ยเดฟกินอะไรกินมั้ง
วาซาบิเฮ้ย น่ากลัวไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยเดฟกินอะไรกินมั่ง
แค่นี้พอ โอเคครับ
กินอะไรกินมั่ง
มันอ่อนไปปะ
กินด้วย
มันอ่อนไปปะ เอาอีกหน่อยอีกหน่อย
ทำอะไรอะ
มามา คุณวิลลี่ทำอะไรครับ
ถ่ายหน้าผมไหมครับ
คุณวันกะโหลกครับ มาครับ ตอนนี้ก็
ผมว่าอยากถ่าย ไม่ชอบเลย
อืม อร่อย
อ่าผมว่าผมจะไม่อะไรเนื่องจากร่วมโต๊ะเดียวกับคุณเนี่ยนะครับ
อืม มันหนึบหนึบอะ เฮ้ย อันนี้ส่วนอะไรเนี่ย พุงเหรอ คุณวินนี่ เฮ้ย สองชิ้นเอาชิ้นเดียว ชิ้นเดียว
มาคุณเลเปอร์เดี๋ยวผมถ่ายให้ดีกว่ามา
ว้ายติด
มามามา โอ้เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋
นี่ของคุณเหรอเนี่ย อันนี้ อย่าอย่าอันนี้ของคุณเหรอเนี่ย
หืม
อันนี้ของคุณเหรอ
จิ้มไว้เอามาคุณ
เฮ้ยขอชิมความแตกต่างนะครับ
ผมขอลองชิม
ผมจะกินห้ามแย่งผมนะ
ไม่เป็นไรนะ
อืมน้อยอ่ะโอ้โหแล้วคุณเอามาใส่ของผมอีก คุณนี่ช่าง ชั่ว ชุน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 
อืม
อืมอันนี้เขาทำแบบ ultimate
เอาอันนี้ก่อน เฮ้ย อันนี้คืออะไร ไข่หวานเหรอ
ไข่เปรี้ยว
อ๋อเหรอไม่บอกไม่รู้นะ
อืม เออ รู้แล้วถามไหมนะครับ
เขาชิมความแตกต่าง
อืม
อืม
เอามาทั้งหมด
ไปถ่ายเองเถอะ จะกินมั่ง
ทานมาทั้งหมดให้กินละ
แช่ไปตั้งนาน
อันไหนอร่อยสุดผมว่า
เค็มแน่เลยแช่ไปตั้งนาน
น่าจะอันนี้ไม่ก็อันเนี้ย อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้
ผมเรียกที
อือหือ
เรียกที
สุดยอดสุดยอดเอาเลยครับ
อืมชิมดู
โดไข่หวาน
อืม
อืมนี่อร่อยนะ มันดีอันนี้จะมันมัน
อันไหนครับอันนี้เหรอครับ
อันนี้จะอันนี้จะมันมัน
อ๋อครับจะมันมัน
หึ ครับ
ก็เลยแบบไม่เราขอชิ้นนี้ด้วยกัน
อืม อือหือแล้วครับ
ชิ้นนี้ด้วยกัน
อะไรครับ
ร้อยหก
อันนี้เหรอครับ เจอเลยครับ เรียบร้อยครับ
ผมขอวาซาบิด้วยนะ
นี่ผมขอลองนี้ เห็นเขาบอกอร่อย
อืมมันมากครับ
มาครับ
วาซาบินะครับ
วาซาบิเหรอ
ครับ จิ้มนะครับเพิ่มความ hardcore
เอาเอานิดนึงนะ
นิดนึงโหต้องเยอะๆครับ
อยู่ไหนนะเอามองไม่เห็นเอาตาจะบอดแล้วกูไม่ใช่
อืม นี่อย่างนี้อยากกินเลย
เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 
อืม คุณนี่มันไม่ใจเลยอ่ะ
อืม แสบแสบแสบ
นี่คุณเพื่อคุณผู้ชม นี่คุณเพื่อคุณผู้ชม
ใครจะกินเนี่ย
คุณไง
โอ้ทำไมต้องผม
เพื่อคุณผู้ชม
ทำไมต้องเพื่อคุณผู้ชม
คุณรักคุณผู้ชมป่ะ
ไม่
ไม่งั้นคุณก็ชนะไปเลย
ไม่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 เกี่ยว
คุณรักไหมรัก
อ้าผมกลัว
ไม่ต้องกลัวคุณ จิ้มเลย เนี่ยแบ่งให้ด้วย
อือหือสอดไส้ดูคุณ
คุณ คุณ
คุณวินนี่เขาสอดไส้
คุณคุณ ถ้าคุณกินคำนี้ไปผมจะไปจองสาลายไว้ให้
คุณ อืมลองดูดินะหนึ่ง
เออดูดูเดี๋ยวผมได้ไว้ให้เลยเดี๋ยวผมถ่ายให้ นาทีระทึก เอ้ยคุณไม่ต้องยิ้มกินเลยคุณใจเปล่า
ขอออกหน่อยขอออกหน่อย ขี้โกงหน่อย
ไม่ป๊อตไม่ป๊อต
เออขี้โกงหน่อยขอขี้โกงหน่อย
ไม่ ไม่โกงไม่โกงโตไปไม่โกง เร็ว
เฮ้ยน่ากลัวเอาออกออก กินแล้วกินแล้วเอา โอ้
เบาๆลูกดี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  ดีจ้ะ
โอ้นี่เร็ว เร็วมากอ้า
อร่อยถึงอร่อยถึงไส้ น้ำตาไหล
บอกว่าคนใช้เท้ากับแครอทจะแก้ให้
ให้เอาเลยให้เอาเลยวาซาบิ
แก้ แก้ท่าได้แต่ที่ไหนได้คนใช้เท้าเรื่องเลอะแล้ววาซาบิเลย เอาออก อืม
อืม น้ำตาซึมน้ำตาซึม คุณเจฟเฟอร์นี่แม่งช่างน่าสงสาร
มาเคสหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้
นี่อันนี้อันนี้ของผม
อ้าว
อันนี้ของผม เป็นอะไรครับเป็นอะไรครับจะร้องไห้แล้ว
ร้องไห้ ปึ้งตึงมาก
ซึ้งในพระธรรม
อืม
ทำไมต้องซึ้งครับ
เฮ้ยอันนี้อันนี้น่ากิน
นะครับ
เดี๋ยวผมขอแค่ข้าวได้ไหม
ครับ วาซาบิคุณวาซาบิวาซาบิ
เอาข้าวข้าว
ใช่ใช่
เฮ้ยขอข้าวอุตส่าห์ เอาออกมา
อ่าคุณข้าวต้องใส่วาซาบิด้วย
เฮ้ยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเท่าที่กิน
วาซาบิตลอด
คุณไม่ hardcore เลย
ยุ่งเลยอ่ะ เฮ้ยซีอิ๊วเพิ่มเนี่ย
นี่คุณเดี๋ยวผมกินให้ดู อืมเอาสาหร่ายออกก่อน
วาซาบิวาซาบิ
จัดมาครับพี่น้อง นี่คุณเดฟเฟอร์เขาท้าผมครับผมไม่กลัวผมแมนแมน มวยหัวแคร์นะครับ
อย่าอย่าครับเฮ้ย
ดีๆลูกดีๆอ่ะพอเราเริ่มเริ่มกันได้แล้วอายเขา
นี่
เอามา
น้ำตาไหลแน่นอนนะครับ
เชิญ เดี๋ยวโอ้โหทุเรศว่ะ
อืม เห็นไหมกินได้
กินเถอะเฮ้ยอันเนี้ย โอ้โห ดูหน้าคุณวินนี่ครับตอนนี้ครับดูหน้าคุณวินนี่ครับอย่าอย่า
แต่ดูจากรูปผม
น่าเกลียดมากเลย
น้ำตาไหล
อืมพ่อ
โอ้ยคุณใจแบบผมเปล่า
เดี๋ยวจะหมดแล้ว
คุณใจแบบผมเปล่าเดี๋ยวคุณเดฟเฟอร์คุณใจแบบผมเปล่า
ผมกินไปแล้ว
ใจเปล่า
ไม่ใจแล้ว
อืม
เป็นคนไม่ชอบเสี่ยงครับตอนนั้นเขาจะมีคนเขาจะไปถ่ายรูป
ครับ
ไปชมวิวสักพักตกครับ
ตกนะครับ
ตกรถครับ
ตกรถนะครับ
ขึ้นรถไม่ทันครับตกรถ
ใครครับ
คุณเนี่ยครับ
ไม่ใช่ผมแล้วกัน นั่นมาคุณไม่ใช่เหรอ
เพราะวันนี้ก็ เยอะแล้ว ขอกูอ่านหน่อย
มามามา
แค่นี้ก็ถือว่าเยอะละโอ้โห เอาวันนี้ก็เซียวเกน รัสเซีย
ฮะอะไรนะ
เจอกันวันไหนเจอกันวันใหม่ครับ
ออกวันใหม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ก็ปิดไงนะคุณลืม